ท่านพบผมชาญนะครับ อ่ะวันนี้มาเจอท่าน อีกครั้งนะครับ ไม่ได้เจอท่าน มาเป็นเวลาเกือบสัปดาห์แล้วครับ ก็ มีข่าวมาแจ้งนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ จะมาถามเรื่องออนไลน์ ผมปิดรับไปแล้วนะครับ มีคนหลายคนว่าทำไมทำไมผมบอกคือมันมีความจำกัดหลายอย่าง นะครับ พูดง่ายคือเงินอยู่ที่เขานะครับ มันอำนาจเต็มมันไม่เหมือนเรา ซื้อแบงก์มาเก็บไว้นะครับ ผมก็เลยคิดไปคิดมาได้ไม่คุ้มเสีย ก็เลยว่าเออรับเอาจำนวนนั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวปัญหาตามมาเยอะครับ ถึงแม้จะได้เงินท่านมาเนี่ย แต่มันไม่สนุกหรอกครับ กินขนมไม่ค่อยอร่อยนะครับ ก็ผมฝากไว้นะครับ พอดีวันประมาณต้นเดือนน่ะ วันเกิดผม ผมมาคิดว่าปีนี้ผมจะทำอะไรให้กับคนที่ติดตามผมนะครับ เอางี้นะครับ ผมจัดโปรให้วันเกิดที่ จะถึงในต้นเดือนธันวานะครับ ใครที่ ยังไม่ได้เรียนคอร์สแลกเปลี่ยนนะครับ ผมแถมคู่มือให้กับท่านครับ อัปเดตถึงเดือนตุลาคมนะครับ คู่มือเล่มนี้ อัปเดตให้กับทุกท่าน นะครับ ซื้อครั้งเดียวจบไม่ต้องมาซื้อเพิ่มนะครับ กดที่ลิงก์ก็จบนะครับ อัปเดตให้กับท่าน ในราคาที่ปกติมันก็ถ้าอันนี้ก็เก้าเก้าเจ็ด นะครับคู่มือเนี่ยปกติก็เก้าเก้าเจ็ดแล้วก็ คอร์สอีกเก้าเก้าเจ็ดก็ประมาณเกือบ สองพัน ผมคิดท่านในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดใน โปรวันเกิดนะครับ ย้ำนะครับโปรวันเกิดเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดรับเพียงร้อยคนเองนะครับ ร้อยคนเองนะครับ ส่วนใครที่จะ ต้องการโปรมากกว่านั้น คุณมาเรียน Director YouTube EXTREME แล้วก็แลกเปลี่ยน ผมแถมคู่มือให้ ผมคิดในคุณในราคา สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ถ้าใครต้องการโปรนี่คุณก็พิมพ์คำว่าโปรมา P R O แค่นั้นกัน สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ถ้าใครต้องการแลกเปลี่ยน คุณก็พิมพ์คำว่าแลกเปลี่ยนมาแค่นั้นเอง เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แถมคู่มือส่งให้ถึงบ้านนะครับ ส่วนใครที่ซื้อคอร์สไปก็ ต้องการคู่มือนี่ก็ผมคิดสามเก้าเจ็ดเอง อันนี้ผมให้คนอื่นเขาทำให้นะครับ แล้วก็ส่งไปให้รวมค่าส่งอะไรในตัวแล้วครับครับ วันนี้ผมมาคุยเรื่องค่าเงินนิดหนึ่ง เดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนะครับ คุณรู้เปล่าว่า สกุลเงินทั้งหมดหกสกุลที่ผมทำมาเนี่ย สกุลเงินหลักนะครับ คุณดูนะครับ ใครที่ซื้อข้อมูลไป คุณกดที่ลิงก์นะครับ เดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ย ที่น่าเศร้าที่สุดนะครับ ก็คือ คุณฟังให้ดีนะครับ เศร้าดีกว่าคือผมก็เศร้านะครับ คือ ยู เอส ดี มันไม่ทำกำไรเลยนะครับ ยู เอส ดี ไม่ทำกำไรเลย แล้วผมดันไปซื้อที่ สามสิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับ ตอนนี้เหลือ สามสิบสามจุดสามห้า นะครับ ไม่ขึ้นเลยครับ ผมกะว่าผมจะได้ค่าขนมแต่ไม่ได้นะครับ คุณมาดูเงินเดือนนี้ เงินออสทำเซอร์ไพรส์ครับ สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้า สตางค์กับเงินนิวซีแลนด์ หลายคนที่ติดตามผมมานะครับ คุณจะรู้ว่าไอ้สองประเทศเนี่ยมันเป็นเพื่อนกัน เพื่อนบ้านกันนะครับ คุณดูกำไรถึง เจ็ดสิบห้า สตางค์กับเงินออสเนี่ย ดูนะครับ ใครที่ซื้อ ยี่สิบสี่จุดสองห้า เนี่ย มันขึ้นมาถึง ยี่สิบห้า บาทนะครับเนี่ยวันเนี้ยใน ยี่สิบสี่จุดสองห้า เนี่ย มาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยกำไร เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ ไอ้นิวซีแลนด์นี่ก็ขึ้นมาซื้อ ยี่สิบสาม สามสิบ ขึ้นมาจนถึง ยี่สิบสี่ บาทกำไรทั้งนั้นนะครับ ไอ้เงินสองสกุลเนี่ยครับกำไรทั้งนั้นเลยครับ ไอ้เงินออสกับเงินนิวแม้แต่ไอ้สิงคโปร์เนี่ย สิบถึงยี่สิบ สตางค์นะครับ ที่ผ่านมา แต่ผมพลาดไปนิดนึง ไปซื้อฟรังก์สวิสฟรังก์สวิสนี่กำไรไปละ สามสิบเอ็ด สตางค์แต่ไอ้ ยู เอส เนี่ย อยู่บนดอยแม่สลองนะครับ <laughs> อยู่บนดอยแม่สลองก็เลย เออ <laughs> ลุงนี้ก็ไปซื้อยูโรก็จบไปแล้วครับ ถ้าซื้อยูโรก็ป่านนี้ก็กินขนมไป สามสิบห้า สตางค์แล้ว สบายๆนะครับ แล้วมาดูสกุลเงินรองครับ สกุลเงินรองเดือนนี้มีเงินฮ่องกงตัวเดียวที่ไม่ทำกำไรนะครับเนี่ยใครที่ซื้อของผมไปนะครับ คุณดูนะครับ มีไอ้เงินฮ่องกงคนเดียวซื้อแล้วร่วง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 นะครับ สกุลเงินหยวนนี่ยังมีกำไรนะครับ แล้วก็เดนมาร์ก นอร์เวย์ สวีเดน เดนมาร์กถึงไม่ได้ไม่เยอะได้ประมาณ สองถึงสี่ สตางค์ นอร์เวย์ได้ประมาณ แปดถึงเก้า สตางค์นะครับ แล้วก็สวีเดน ห้าถึงแปด เงินหยวน หกถึงแปด นะครับ โอมาดูแล้ว อืมไม่น่าพลาดครับ เดี๋ยวนี้ผมไปซื้อ ยู เอส ดี นึกว่าง่ายนะครับ แต่สุดท้ายไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับฉะนั้นผมฝากไว้นะครับ วันนี้โอกาสของคุณมานะครับ ใครที่อยู่ใกล้แลกเงิน ร้านแลกเงินวันนี้ประเทศเปิดแล้วนะครับ อีกโอกาสในการเดินทาง ใครไปเชียงใหม่อย่างผมไปเชียงใหม่ก็ง่ายละนะครับ ขอบคุณมากนะครับ พบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ